แล้วพลังงานที่หลวงตานะครับบอกว่าพลังงานจักรพรรดินะครับ จริงๆแล้วเป็นพลังงานที่อยู่บนโลกเทวดาหรือว่าอยู่ในตัวมนุษย์ที่เป็นพระจักรพรรดิองค์นั้นเองครับ
อยู่ในโลกเนี่ยนะฮะ คนที่เคยเสวย คนที่กำลังสร้าง คนที่เสวยไปแล้ว
ครับ
อยู่ในโลกเนี้ยมันมีตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตสมบัติพลังชมอะ พลังงานมีอยู่ในโลกนะ พอเรานึก มันก็มาแล้วฮะ ถ้าเราเข้าใจนะ นึกมาอยู่ที่ตัวศรัทธาอยู่ที่ความเชื่อ สวดไปเรื่อยๆนะ ผลจะเกิดก็ต่อเมื่อ กระทบอะไรจะรู้สึกว่า เป็นอย่างที่คิดอ่ะ
ครับ
คิดอะไรก็จะเป็นอย่างที่คิดอ่ะ ของทุกอย่างมีพิสูจน์ได้นะฮะ ไม่ใช่สวดแล้วไม่มี ประโยชน์อะไร ท่านให้ เอาประโยชน์ว่า สวดแล้วไม่มีประโยชน์ฮะ
ครับ